ค่ะเราไปดูทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรค่ะเขามองคนละครึ่ง plus เป็นจุดเริ่มต้นกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นชี้ว่าเหมาะสมสำหรับรัฐบาล 4 เดือนค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพร อิสระชัย อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้แสดงความคิดเห็นนะคะในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง plus ของรัฐบาล ว่าเป็นนโยบายที่น่าสนใจ และมีศักยภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แม้จะไม่ใช่โครงการใหม่ค่ะ แต่ก็ถือเป็นการนำมาตรการที่ประชาชนคุ้นเคย กลับมาปรับให้เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจปัจจุบัน ซึ่งก็ถือว่าถูกจังหวะกับช่วงอายุรัฐบาลที่ยังไม่ถึง 4 เดือน ในภาวะเศรษฐกิจซบเซาการนำมาตรการลักษณะนี้กลับมาใช้อีกครั้ง ถือเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสม เพราะสามารถกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มรายได้น้อย และผู้ประกอบการรายย่อย ที่เป็นฐานเศรษฐกิจสำคัญ การปรับปรุงจากประสบการณ์เดิมเพื่ออุดช่องว่างที่เคยเกิดขึ้น ถือเป็นการต่อยอดจุดแข็งลดจุดอ่อน ให้ประชาชนเดินต่อได้ ในขณะเดียวกันทางภาคธุรกิจก็มีเงินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตาม ก็มีการย้ำนะคะว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องเดินคู่ไปกับการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งด้านการผลิต การกระจายรายได้ และการเข้าถึงทรัพยากรของประชาชนทุกกลุ่ม เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในอนาคต พร้อมกับทิ้งท้ายค่ะว่าคนละครึ่ง plus เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการฟื้นความเชื่อมั่น ส่วนระยะยาวนั้นต้องวางแผนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างเป็นธรรมแล้วก็ยั่งยืนค่ะ